I guess what I'm saying, I guess.
สวัสดีค่ะมาเจอกับ Ning อีกแล้วนะคะ ช่อง Ning in England นะคะ วันนี้นะคะเราจะพากันไปสูดอากาศบริสุทธิ์กันนะคะ ไปเดินเล่นตรงป่ากัน ไม่ได้ไปหากระเทียม ไม่ได้ไปหาเห็ดนะคะ แต่ว่าจะไปดูไปชมวิวกันค่ะว่าบรรยากาศตรงนั้นเป็นยังไงนะคะ วันนี้ Ning จะพาไปที่ Combe Hill ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ Combe Hill Wood นะคะ เดี๋ยว Ning จะพาเดินดูรอบๆนะคะ ว่ามีตรงไหนที่เป็นจุดชมวิวบ้าง ป่าแห่งนี้นะคะ ส่วนมากทุกคนเขาจะพาน้องหมามาเดินออกกำลังกายกันนะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ อุณหภูมิตอนนี้นะคะประมาณ 11 องศานะคะ 11 องศาเซลเซียสกำลังดีเลยค่ะ อากาศปลอดโปร่ง มีแดดส่องมากำลังดีเลย เดี๋ยว Ning จะพาไปดูจุดชมวิวที่แรกก่อนนะคะ จากตรงนี้ไปก็เดินประมาณ 5 นาทีค่ะ
So we're standing on a very interesting bit of land in Combe Hill Woods. We've got about 12 or 13 trees all growing around each other. They've been here since 2015. Very interesting because my wife absolutely loves crabapple. They've got two of them here, as well as wild plum. Got some cherry tree as well. Wild blossom, I think. I'm not quite sure what that is. But yeah, they've been here since 2015. In terms of why they're still so small, I don't know. I mean, trees for me are not my strongest subject. I mean, trees can be like 500 odd years old and get really, really big. These ones still seem relatively small and adolescent. Maybe runoff or something, precipitation runoff, but not entirely sure. Either way though, looking forward to coming back here on the day of the harvest and getting ourselves some crab apple, maybe some cherries as well.
ตรงนี้เป็นต้นไม้ที่เขาปลูกไว้นะคะ ประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะคะ มีต้นแพร มีต้นแอปเปิล crab apple นะคะ เยอะแยะเลย ป่าตรงนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นต้นสนนะคะ สูงชะลูดมองดูตรงนั้นก็จะเห็นเป็นทิวเขาอีกแห่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันนะคะ ตรงนี้จะมีเถาวัลย์เยอะมากเลยนะคะ เหมือนที่เขาเอาไปทำตะกร้าสานกันนะคะ ตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ ตรงนี้มองไปข้างล่างนะคะ ก็จะเห็นวิวเมืองนะคะ ตรงนี้เป็นที่ประจำที่หนิงชอบมาเดินนะคะ เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลจากตรงที่อยู่นะคะ
Lovely seat, isn't it? Absolutely gorgeous. The craftsmanship, so smooth, a beautiful, elegant finish. This was of course made by Anthony Clothier. He was a passionate forester, worked all around this area, and they made it in loving memory of him. A great visionary, and I didn't know him personally, but I'm sure he was a lovely man. Nice and comfy.
ตอนนี้เรามาถึงทางลงนะคะ ที่จะไปจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสะพานไม้นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวจุดที่2นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ เป็นวิวเมืองเหมือนกันนะคะ วิวด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นวิวเดิมกับที่เราดูเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเป็นต่างมุมกันนะคะ ก่อนจบคลิปในวันนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยจะพาไปชมเดอะทอนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของเมือง Glastonbury ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Hit you with that do do do.